สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครู Beam psr ศรีกุหลาบกับวิชาบูรณาการศิลปะนะคะ เด็กๆป .2 ต้องรู้จักรูปร่างเรขาคณิตกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนมาวาดรูปจากรูปร่างเรขาคณิตสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียม อย่างแรกคือ กระดาษจะใช้กระดาษอะไรก็ได้ นักเรียนมีกระดาษสมุดก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ดินสอ ยางลบ แล้วก็สีไม้ค่ะ นักเรียนใช้สีไม้แทนนะคะ คุณครูขออนุญาตใช้ปากกาเมจิกเพื่อความคมชัดของเส้นนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย คุณครูจะเริ่มด้วยสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลม อ่ะ สามเหลี่ยม วาดอะไรเอ่ย ก้างปลา ปลาที่ตายแล้ว ลูกกระตามต้องเป็นกากบาทใช่ไหม นักเรียนสร้างสามเหลี่ยมมาเลย แบบไหนก็ได้ แล้วก็มา create กันอีกที ว่ามันจะเป็นอะไรได้ ตัวอะไร ไก่ สามเหลี่ยม แตงโม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมได้อะไรบ้างเอ่ย มีเขา ตัวอะไรนะมีเขา ต้องมีจมูกใหญ่ๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีกระดิ่ง บัฟฟาโลควาย มีอะไรอีกได้ หมีใช่ไหมคะ อ่ะ หูยาวๆ หูยาวๆแบบนี้ แน่นอน กระต่าย วงกลม วงกลมนักเรียนทำอะไรได้ กระต่ายอีกสักตัวไหมคะ ขนฟูฟู อะไรเอ่ย สิงโต ต่อไปเสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว ต่อไปคุณครูจะวาด บ้านในจินตนาการในวัยเด็กของคุณครู ครูไม่แน่ใจว่าเด็กยุคปีพ.ศ. 2564 เนี่ย ยังจะวาดบ้านแบบคุณครูอยู่ไหม มาเริ่มเลย บ้านคุณครูจะมีสี่เหลี่ยม มีประตูนะคะ แล้วก็หน้าต่าง สามเหลี่ยมเป็น หลังคา สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ที่สำคัญมีปล่องไฟ <laughs> ปล่องไฟนี่ ครูก็สงสัยอยู่ว่าตอนเด็กๆ คุณครูก็โตมาที่ประเทศไทย ซึ่งร้อนมาก ร้อนไม้ร้อนมอด ร้อนไหม้ แต่ว่าบ้านคุณครูมี เตาผิงไฟ แล้วก็มีควันขึ้นด้วยนะ ต้นไม้ ข้างบ้าน ต้นใหญ่ๆเลย นี่เราก็จะได้ใช้ทั้งรูปร่างเรขาคณิตแล้วก็เส้นนะคะ มีทั้งเส้นโค้ง เส้นหยัก วงกลม เส้นตรง เส้นอะไรมีหมดเลย เห็นไหม พระเอกของเรา ขาดไม่ได้ ภูเขาหลังบ้าน แล้วก็ พระอาทิตย์ นก นักเรียนวาดเหมือนคุณครูไหมนกแบบนี้ มาลงสีกันเลย สีที่คุณครูใช้ก็จะใช้เป็นปากกาเมจิกนะคะ แล้วการลงสีเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นการระบาย คุณครูจะใช้เป็นการ วาดภาพลายเส้น ควาย กระบือ กระต่าย กระต่ายแน่นอนว่าสีชมพู น่ารัก พี่หมี อ้าวระบายพี่สิงโตด้วยเลย เปิดสีทีเดียว ครูขอแถม เป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือองุ่น โดยใช้ทรง รูปร่างกลม ยัง ใช้สีม่วงนะคะ ครูจะไม่ระบายเต็มลูกนะลูก เพราะคุณครูจะใช้สีอื่นในการระบายร่วมด้วย ถ้านักเรียนใช้สีไม้ มีสีม่วงที่ หลายเฉดสีเนี่ย ก็สามารถนำมาระบายได้นะคะ ม่วงเข้มม่วงอ่อน ไม่ว่าจะรูปไหนก็แล้วแต่ ไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวนะลูก บ้านของคุณครูขอใช้สีแบบ colorful โดยการใช้ลายเส้นเหมือนเดิม ไขว้ไปไขว้มา หลังคา ขอใช้สีส้มแล้วกัน สีส้มนี่ก็จะเป็นสีคู่ตรงข้ามของสีม่วงนะคะ ปล่องไฟ พระอาทิตย์ มาต้นไม้ หญ้า ใบไม้ หญ้า แล้วก็ภูเขา นักเรียนจะต้องสังเกตนะ เห็นว่าคุณครูจะไม่ได้ใช้สีเขียวระบายไปทั้งหมด เพราะอะไร เพราะว่านักเรียนเห็นพระอาทิตย์ตรงนี้ใช่ไหมคะ พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนให้แสงตรงนั้น สิ่งที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์ก็จะเป็นแสงที่สว่าง ส่วนที่โดนแสงใช่ไหมคะ สีก็จะต้องเป็นสีที่สว่างขึ้น ก็จะมีเขียวเข้มเขียวอ่อน ที่โดนแสงจ้าเลยก็จะเป็นสีเหลือง โอเค แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อ ครูชื่อครู Beam psr ศรีกุหลาบ ชั้นนักเรียนอยู่ชั้นอะไร เขียนไปเลย คุณครูชั้นศิลปะแล้วกัน เลขที่ 555ได้แล้วสำหรับรูปร่างเรขาคณิตที่ครูได้สอนไป การบ้านครูจะให้นักเรียนวาดภาพรูปร่างเรขาคณิตในจินตนาการของพวกเราเป็นการ์ตูนไม่ว่าจะสัตว์ผลไม้สิ่งของบ้านอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลย ใช้ทั้งหมด3รูปร่างนะคะ ขอเป็นวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม รูปร่างละ3ตัว รวมเป็น9ตัว แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ส่งให้คุณครูประจำชั้นของเรานะลูก แล้วก็มาอวดผลงานกัน ครั้งต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องอะไร ห้ามพลาด คุณครูจะพาวาดอะไรอีก เราจะต้องไม่พลาดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ